โกคือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคจิ๊กโก๋ลาก่อน ขอลาพักผ่อนกันที ถ้าสึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ หนึ่งผลงานเพลงความหมายดีๆด้วยขอบคุณพี่ชายด้านหน้าเวทีด้วยแล้วกันนะครับผมนะควักแล้ว สีไหนดี โอ้โห เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะ ถือว่าเปิดเลิกงามยามดีกับพวกเราทีมงานด้วยนะ <laughs> มีแย่ด้วย และบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมาก บวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่อว่าโชว์ว่าจิ๊กโก๋ล้างมือ ก่อนโกนั้นเป็นคนดื้อ โกคือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคจิ๊กโก๋ลาก่อน ขอลาพักผ่อนกันที ถ้าสึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ ขอบคุณพี่ชายด้วยที่กำลังจะเดินทางมาด้วยตรงนี้ เดี๋ยวจบเพลงนี้เรียนเชิญเลยนะครับผมเรียนเชิญญาติสนิทมิตรสหาย เพื่อนๆน้องๆรวมไปถึงแม่ครัวด้วยนะครับผมขอบคุณเงินรางวัลกับพี่ชายด้วยนะฮะ เดี๋ยวจัดรำวงแก้บน9รอบให้กับทางเจ้าภาพหน่อยแล้วกันสักหนึ่งชุดตรงนี้กับพวกเราทีมงานรุ่งสุวรรณด้วย